สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหุ้นดาวโจนส์นะครับ วันที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ หลักสิบหลักหน่วยผมคิดให้ได้ตามนี้นะฮะ เครื่องหมายถูกคือตัวที่ผมเน้นนะครับ เน้นศูนย์กับสามนะครับ ก็ลองดูนะครับ ใครชอบเลขไหนครับ ซื้อตัวกลับได้ด้วยนะครับ ผมคิดให้ตามนี้นะฮะ ใครชอบก็เซฟไว้ดูนะครับ เอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับ ถ้าเกิดไม่ชอบก็ลองจับเองนะครับ วิธีการจับก็ไม่ยากนะครับ จับหลักสิบกับหลักหน่วยคู่กันนะครับ สามศูนย์ สามสาม สามเก้า นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์เก้า นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ พอดี ไปเร็วนิดนึงนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ